สวัสดีค่ะ วันนี้100เรื่องเล่านะคะ จะมาเล่าเรื่องประวัติซามูไรต่อจากตอนที่แล้วกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ วัฒนธรรมของซามูไรนะคะ ซามูไรนะคะได้พัฒนาวัฒนธรรมของพวกเขาในหลายๆด้านเลยค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะ ยังได้ส่งอิทธิพลต่อรูปแบบวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นโดยรวมอีกด้วยค่ะ การศึกษานะคะ ผู้ที่เป็นซามูไรต่างได้รับการคาดหวังว่าจะต้องเป็นคนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ พร้อมกับต้องมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังได้รับความคาดหวังว่าจะต้องเป็นผู้ที่มีความสนใจในศิลปะด้านอื่นๆ อย่างเช่นการเต้นรำค่ะ การเล่นโกะ งานวรรณกรรม บทกวี และชาค่ะ ถึงแม้ว่าศิลปะเหล่านี้นะคะ ไม่จำเป็นต่อพวกเขาเลยก็ตามค่ะ แต่ในประวัติศาสตร์นะคะ ซามูไรผู้ที่มีชื่อเสียงหลายคนก็ไม่ได้มีคุณสมบัติตามวุฒิการศึกษาที่กล่าวไว้ข้างต้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ โทโยโตมิ ฮิเดโยชิ ซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ที่มีพื้นเพเป็นชาวนาค่ะ ก็มีอุปสรรคสำคัญนะคะ ตรงที่เขาสามารถอ่านและเขียนได้แต่ภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ตัวอักษรฮิรางานะค่ะ อีกผู้หนึ่งก็คือ โอดะโดกัง บุคคลผู้ที่ปกครองเอโดะเป็นคนแรกค่ะ ก็เคยเขียนระบายความในใจนะคะว่าเขาละอายใจเหลือเกินที่ได้พบว่าแม้แต่ประชาชนธรรมดายังมีความรู้ทางด้านการกวีมากกว่าตัวเขาเอง ทำให้เขานะคะรู้สึกอัปยศจนต้องยอมสละราชสมบัติและตำแหน่งของเขาไปในที่สุดค่ะ ประเพณีชุโดค่ะ ชุโดนะคะ คือประเพณีแห่งสายใยรักค่ะ ที่เกิดขึ้นระหว่างซามูไรผู้แก่กล้าวิชาค่ะ กับซามูไรที่ยังไร้ประสบการณ์ ที่เปรียบได้ดังดอกไม้แห่งจิตวิญญาณของซามูไรค่ะ ที่ได้ก่อร่างสร้างพื้นฐานที่แท้จริงของลัทธิความงามของผู้ที่เป็นซามูไรขึ้นมา ประเพณีนี้นะคะ มีความคล้ายคลึงกับประเพณีของกรีกโบราณค่ะ ที่ชายวัยผู้ใหญ่มักจะมีความสัมพันธ์ต่างเพศกับเด็กผู้ชายค่ะ สำหรับสังคมซามูไรนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่มีเกียรติ เป็นการปฏิบัติที่สำคัญ และเป็นเส้นทางทางสายหลักนะคะ ที่จะสืบทอดความคิด คุณค่าจิตวิญญาณ และก็ทักษะแห่งประเพณีซามูไรค่ะ จากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นต่อๆไปได้นะคะ อีกชื่อหนึ่งของประเพณีนี้นะคะ คือบิโดค่ะ เป็นประเพณีที่เชื่อว่าความรักอันหนักแน่นนะคะ ที่ซามูไรสองคนมีให้แก่กัน เป็นสิ่งที่เกือบจะยิ่งใหญ่เท่ากับความรักแบบเดียวกันที่มีให้แก่ไดเมียวค่ะ จากข้อมูลในบทบันทึกนะคะ ร่วมสมัยฉบับหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ทางเลือกระหว่างความรักที่มีต่อซามูไรอีกคนกับเจ้านายของเขาเองค่ะ สามารถกลายมาเป็นปัญหาทางปรัชญาสำหรับซามูไรได้ค่ะ ในตำราฮางากุเระและคู่มือสำคัญซามูไรฉบับอื่นๆนะคะ ได้ให้คำสอนที่เจาะจงไปที่วิธีการประเพณีเช่นนี้ว่า เป็นสิ่งที่ซามูไรควรจะต้องทำตามและให้ความเคารพค่ะ หลังจากที่เกิดการปฏิรูปสมัยเมจินะคะ และการเข้ามาของแบบแผนการดำเนินชีวิตของตะวันตกค่ะ การหลงใหลในความงามของผู้ชายนะคะ ก็ถูกแทนที่โดยความหลงใหลในเพศหญิงค่ะ ตามแบบยุโรป นี่นะคะจึงเป็นจุดจบของประเพณีชูโดไปในที่สุดค่ะ การตั้งชื่อนะคะ ชื่อเต็มของซามูไรก็มักจะตั้งขึ้นมา โดยการนำเอาชื่อที่อ่านตามตัวอักษรคันจิของพ่อหรือปู่ของเขาค่ะ มารวมกับชื่อใหม่อีกหนึ่งชื่อที่อ่านตามตัวอักษรคันจิเหมือนกัน ซึ่งตามธรรมดาแล้วนะคะ ซามูไรจะใช้ชื่อบางส่วนจากชื่อเต็มทั้งหมดเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ โอดะ คาซุสะโนะซุเกะ ซาบุโระ โนบุนางะค่ะ ก็คือชื่อเต็มของโอดะโนบุนางะค่ะ โดยคำว่าโอดะนะคะ ก็คือชื่อของตระกูลหรือสังกัดคำว่า คาซุสะโนซุเกะค่ะ ก็คือชื่อตำแหน่งรองข้าหลวงประจำแคว้นคาซุสะค่ะ คำว่าซาบุโระนะคะ ก็คือชื่อที่มีมาก่อนเข้าพิธีเกมปุกุค่ะ พิธีเกมปุกุก็คือพิธีฉลองการเจริญวัยนั่นเองนะคะ และคำว่าโนบุนางะก็คือชื่อที่ตั้งขึ้นใหม่ต่อที่เป็นผู้ใหญ่ การสมรสนะคะ การแต่งงานของซามูไรจะถูกจัดขึ้นมา โดยผู้ที่แต่งงานแล้วนะคะ และมียศศักดิ์เท่ากับหรือเหนือกว่าซามูไรค่ะ นี่เป็นพิธีสำคัญสำหรับซามูไรที่มียศศักดิ์ต่ำกว่าค่ะ และเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับซามูไรที่มียศสูงกว่าค่ะ ซามูไรส่วนมากนะคะ มักจะแต่งงานกับผู้หญิงที่มาจากตระกูลซามูไรค่ะ แต่สำหรับซามูไรที่มียศต่ำลงมานะคะ การแต่งงานกับหญิงสามัญชนถือเป็นเรื่องที่อนุโลมได้ ส่วนเรื่องสินสมรสนะคะ ฝ่ายเจ้าสาวจะเป็นผู้ที่นำมาให้เอง เพื่อใช้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเขาค่ะ ก่อนการแต่งงานซามูไรนะคะจะส่งค่าสินสอด หรือเอกสารยกเว้นการเก็บภาษีไปให้กับครอบครัวของฝ่ายหญิงค่ะ ผ่านทางผู้ส่งข่าวนะคะ เพื่อที่จะขออนุญาตบิดาและก็มารดาแต่งงานกับฝ่ายหญิงค่ะ ซึ่งบิดามารดาส่วนใหญ่นะคะ ก็ยอมรับข้อเสนอด้วยความยินดี พ่อค้าฐานะดีหลายคนนะคะ ส่งลูกสาวของพวกเขานะคะ ไปแต่งงานกับซามูไรค่ะ เพื่อจะได้หักลบหนี้สินของซามูไร และจะได้ทำให้ตำแหน่งหน้าที่ของตนก้าวหน้าขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าภรรยาของซามูไรนะคะ ให้กำเนิดบุตรชาย บุตรชายผู้นั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเป็นซามูไรได้ค่ะ ซามูไรนะคะ สามารถมีภรรยาน้อยได้ แต่พื้นหลังชีวิตของผู้ที่จะมาเป็นภรรยาน้อยนะคะ จะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวดเลยค่ะ โดยซามูไรระดับสูงนะคะ เหมือนที่ทำในการแต่งงานจริง การลักพาตัวภรรยาน้อยนะคะ ถือว่าเป็นการกระทำที่น่าละอายค่ะ ถึงแม้ว่าการกระทำเช่นนี้นะคะ ในนิยายหลายๆเรื่อง จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั่วไปก็ตามค่ะ ซามูไรนะคะ สามารถหย่าขาดจากภรรยาของเขานะคะ ได้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง แต่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้มีตำแหน่งสูงกว่าก่อนค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงนะคะ การหย่าของซามูไรเกิดขึ้นน้อยมากค่ะ เหตุผลในการหย่านะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าภรรยาของเขานะคะ ไม่สามารถให้บุตรชายแก่เขาได้ค่ะ แต่วิธีการรับเด็กชายมาเลี้ยงนะคะ ก็สามารถใช้เป็นแนวทางแทนการหย่าได้เช่นกัน ซามูไรสามารถหย่าโดยใช้เหตุผลส่วนตัวที่ว่าเขาไม่ชอบภรรยาของเขาได้ค่ะ แต่โดยทั่วไปนะคะ เหตุผลนี้มักจะไม่ยกมาอ้างกัน เพราะมันจะสร้างความอับอายให้แก่ซามูไรระดับสูงค่ะ แต่แม้ว่าโดยทั่วไปนะคะ ผู้ที่เป็นฝ่ายหย่าก่อนจะเป็นฝ่ายของซามูไร ฝ่ายหญิงก็สามารถเป็นฝ่ายที่เริ่มการหย่าก่อนได้เหมือนกันค่ะ หลังจากการหย่าแล้วนะคะ ฝ่ายซามูไรจะได้รับเงินค่าสินสอด ซึ่งมีไว้ป้องกันการหย่ากลับคืนมาค่ะ ภรรยาของซามูไรที่ไม่ซื่อสัตย์แล้วปฏิเสธในความผิดของเธอ จะได้รับอนุญาตให้ทำการจิไง การจิไงก็คือการควานท้องฆ่าตัวตายของผู้ชายค่ะ ปรัชญานะคะ หลักปรัชญาของศาสนาพุทธนิกายเซน บวกกับบางส่วนของลัทธิขงจื้อ ก็มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของซามูไรได้ดีพอๆกับลัทธิชินโตค่ะ นิกายเซนนะคะ ได้กลายเป็นหลักคำสอนสำคัญในเรื่องของวิธีการที่ทำให้จิตสงบ ฐานคติของพุทธในเรื่องการกลับชาติมาเกิด ก็นำซามูไรไปสู่การละเลิกการทรมานได้ค่ะ และการฆ่าฟันอย่างไร้เหตุผลนะคะ ฐานคตินี้มีอิทธิพลมากนะคะ จนซามูไรบางคนถึงกับยอมเลิกใช้ความรุนแรงและก็บวชเป็นพระสงฆ์ค่ะ หลังจากที่ตระหนักว่าการฆ่าฟันไม่ได้ส่งผลดีอย่างไร ขณะที่ซามูไรบางคนนะคะ ตระหนักถึงเรื่องเช่นนี้ได้ตอนที่อยู่ในสมรภูมิจริงค่ะ จนเป็นเหตุให้เขาต้องถูกฆ่าตายณที่นั้นก็มี ส่วนบทบาทของลัทธิขงจื้อนะคะ ที่มีผลต่อวัฒนธรรมของซามูไรก็คือ การเน้นความสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ที่มีต่อผู้ปกครองให้ได้ ซึ่งนี่ก็คือความจงรักภักดีนะคะ ที่ซามูไรต้องการจะแสดงต่อเจ้านายของเขาค่ะ บูชิโดนะคะ คือประมวลหลักการปฏิบัตินั่นเองค่ะ ที่ติดตัวซามูไรทุกๆคน หลักนี้นะคะ เริ่มบังคับใช้ในสมัยเอโดะค่ะ โดยรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะนะคะ เพื่อพวกเขาจะได้ควบคุมเหล่าซามูไรได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่เหตุการณ์ของกลุ่มโนรินทั้ง 47 ก็ทำให้เกิดการโต้เถียงกันเกี่ยวกับประเด็นความถูกต้องของหลักปฏิบัติของซามูไรและประเด็นที่ว่าหลักบูชิโดนะคะควรจะประยุกต์ใช้อย่างไร เนื่องจากซามูไรซึ่งกลายเป็นโรนินทั้ง 47 คนนี้นะคะไม่ได้ให้ความเคารพต่อโชกุนซึ่งเป็นผู้ปกครองค่ะ แต่ที่ทำเช่นนี้นะคะก็เพราะความภักดีและความซื่อสัตย์ที่มีต่อนายเก่าของพวกเขานะคะ ผลสุดท้ายนะคะการกระทำของพวกเขาถูกตัดสินว่าเป็นการกระทำที่แสดงออกถึงความซื่อสัตย์แต่ไม่เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อโชกุนค่ะนี่นะคะจึงเป็นเหตุให้พวกเขาทั้ง 47 คนนะคะต้องถูกฆาตกรรมด้วยการสำนึกผิด และสิทธิในการควานท้องฆ่าตัวตายต่อมาค่ะหน้าที่ของผู้หญิงในฐานะภรรยาของซามูไรนะคะคือแม่บ้าน บทบาทนี้นะคะสำคัญมากในยุคศักดินาของญี่ปุ่นค่ะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักรบผู้เป็นสามีมักจะเดินทางไปดินแดนอื่นหรือไปทำสงครามร่วมกับสังกัดของตนเองนะคะภรรยาหรือโอกุซังนะคะแปลว่าผู้ที่อยู่แต่ในบ้านค่ะจะเป็นผู้ที่จัดการกิจธุระทุกอย่างของครอบครัวดูแลลูกๆนะคะและบางโอกาสยังต้องป้องกันบ้านจากการรุกรานด้วยค่ะ ภรรยาของชนชั้นซามูไรหลายๆคนนะคะต้องฝึกฝนการใช้ง้าวหรือที่เรียกว่านางีนาตะค่ะมือเดียวให้ได้เพื่อจะได้สามารถปกป้องคนในครอบครัวค่ะ และเกียรติยศเอาไว้ ลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใครของผู้เป็นภรรยาซามูไรนะคะคือถ่อมตัวเชื่อฟังควบคุมตนเองและจงรักภักดีภรรยาในอุดมคติของซามูไรนะคะจะต้องมีทักษะในการจัดการทรัพย์สินหมั่นจดบันทึกดูแลการเงินให้การศึกษาแก่ลูกๆค่ะและบางทีนะคะก็ต้องให้การศึกษาแก่ผู้รับใช้ด้วย และบำรุงบิดามารดายามแก่เฒ่านะคะทั้งของตนและของสามีซึ่งอาจจะอาศัยอยู่ใต้ชายคาเดียวกันค่ะ กฎของขงจื๊อนะคะได้ช่วยนิยามความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและประมวลรวมหลักจริยธรรมของชนชั้นนักรบ ในเรื่องนี้ไว้ว่านะคะภรรยาจะต้องแสดงความเคารพอย่างสูงแก่สามีต้องกตัญญูและบูชาบิดามารดาและต้องดูแลเอาใจใส่แก่ลูกๆค่ะ แต่ถ้าให้ความรักต่อลูกมากจนเกินไปก็จะทำให้ลูกนะคะเป็นผู้ที่เอาแต่ใจตนเองได้ ดังนั้นนะคะผู้เป็นแม่จึงต้องฝึกให้ลูกมีวินัยควบคู่ไปด้วยค่ะ แม้ว่าภรรยาของตระกูลซามูไรที่มั่งคั่งนะคะจะได้เสวยสุขจากทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งอันเลิศหรูในสังคมนะคะและยังมีสิทธิหลีกเลี่ยงการถูกใช้แรงงานทางกายด้วยก็ตามค่ะพวกเธอนะคะก็ยังมีสถานะทางสังคมที่ต่ำกว่าเพศชายอยู่หลายระดับค่ะผู้หญิงจึงถูกห้ามไม่ให้ข้องเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองค่ะ และโดยมากนะคะก็จะไม่ได้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าของครอบครัวด้วยค่ะ เมื่อการศึกษาเริ่มมีคุณค่ามากขึ้นในยุคของโทกุงาวะนะคะ ผู้หญิงที่ได้รับการศึกษาตั้งแต่เด็ก จึงกลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับครอบครัวและสังคมโดยรวมค่ะ หลักเกณฑ์ในการเลือกสตรีมาแต่งงานด้วยนะคะ จึงเริ่มถ่ายน้ำหนักไปที่ความฉลาดและระดับการศึกษาค่ะ บวกกับความดึงดูดใจทางกายภาพของผู้ที่จะมาเป็นภรรยามากขึ้น ทำให้นอกจากจะต้องมีทักษะการเป็นภรรยาและผู้จัดการครอบครัวที่ดี ผู้หญิงในยุคนั้นนะคะ ยังต้องพบกับความท้าทายในการเรียนการอ่านภาษาจีนด้วยค่ะ และยังต้องมีความรู้นะคะ ในวิชาทางด้านปรัชญาและอักษรศาสตร์เบื้องต้นอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จนถึงสิ้นสุดยุคโทกุงาวะนะคะ ภรรยาของซามูไรเกือบทุกคนจึงสามารถอ่านออกเขียนได้หมด ต่อมาค่ะ อาวุธหลักของซามูไรนะคะ อาวุธที่ซามูไรใช้ก็มีอยู่หลายชนิดค่ะ แต่ดาบคาตานะนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดของซามูไรค่ะ เพราะว่าซามูไรนะคะไม่สามารถนำคาตานะติดตัวเข้าไปในบางสถานที่ได้ค่ะ วากิซาชินะคะ คืออาวุธติดตัวซามูไรที่สำคัญที่สุด หลักบูชิโดนะคะ ได้สอนว่าจิตวิญญาณของซามูไรก็คือคาตานะของพวกเขาแต่ละคนค่ะ และบางครั้งนะคะ ซามูไรก็ถูกจินตนาการให้ต้องพึ่งพาคาตานะเพื่อการต่อสู้ด้วยค่ะ แนวคิดนี้นะคะ เป็นแนวคิดที่ขัดแย้งกับหน้าไม้ของยุโรปค่ะ หรือดาบของอัศวิน ที่ส่วนใหญ่นะคะใช้เป็นแค่เครื่องมือในการต่อสู้เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ดาบคาตานะมักจะไม่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธในสมรภูมิกันค่ะ จนกระทั่งยุคคามากุระค่ะ ตัวดาบคาตานะเองนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นอาวุธหลัก จนกระทั่งเกิดยุคเอโดะขึ้นมาค่ะ หลังจากที่บุตรชายของซามูไรได้ถือกำเนิดขึ้นนะคะ เขาจะได้รับดาบเล่มแรกของเขาในพิธีฉลองที่เรียกว่ามาโมริคาตานะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ดาบที่ให้ไปนะคะ เป็นเพียงแค่ดาบเครื่องรางเท่านั้นค่ะ โดยจะห่อหุ้มด้วยไหมยกดอกเงินหรือทองค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กอายุไม่เกิน 5 ขวบพกเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ เมื่อถึงอายุ 13 ปีนะคะ ในพิธีฉลองที่เรียกว่าเกมบุกุ บุตรชายนะคะจะได้รับดาบจริงเล่มแรกพร้อมกับชุดเกราะ ชื่อในวัยผู้ใหญ่นะคะ และกลายเป็นซามูไรในที่สุดค่ะ ดาบคาตานะและวากิซาชินะคะ เมื่อใช้ร่วมกันแล้วจะเรียกว่าไดโชค่ะ แปลตามตัวอักษรนะคะ ก็จะแปลว่าใหญ่กับเล็กค่ะ วากิซาชินะคะ คือดาบแห่งเกียรติยศของซามูไร ซามูไรจะไม่ยอมให้มันหลุดจากข้างกายโดยเด็ดขาดค่ะ มันจะต้องติดตัวพวกเขาไปตอนที่พวกเขาเข้าบ้านคนอื่น แต่ต้องทิ้งอาวุธหลักเอาไว้ข้างนอกค่ะ ยามนอนนะคะก็ต้องมีมันอยู่ใต้หมอนด้วย ดาบสั้นนะคะหรือทันโตะ คือดาบสั้นเล่มเล็กนะคะ ที่มักจะใส่คู่กับวากิซาชิในไดโชทันโตะค่ะ หรือไม่ก็วากิซาชินี่เอง ที่จะถูกนำมาใช้ในพิธีกรรมการฆ่าตัวตาย หรือที่เรียกว่าเซมปุกุค่ะ นอกจากดาบซามูไรนะคะ ยังเน้นการฝึกทักษะในการใช้ธนูยูมินะคะ ก็คือธนูยาวญี่ปุ่นนั่นเอง เพื่อสะท้อนศิลปะแห่งคิวโด ในช่วงยุคเซ็งโงกุค่ะ ธนูนะคะยังคงเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับทหารชาวญี่ปุ่นค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงนั้นนะคะ พวกเขาจะรู้จักกับอาวุธปืนกันแล้วก็ตาม ยูมินะคะเป็นธนูที่มีรูปร่างไม่รับส่วนกัน โดยประกอบขึ้นมาจากไม้ไผ่ ไม้และหนังค่ะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับธนูแบบประกอบขึ้นเหมือนกัน แต่ยืดหยุ่นกว่าของชาวยูเรเซียค่ะ ความทรงพลังของยูมิยังต่ำกว่า ยูมินะคะมีระยะการโจมตีที่แม่นยำและมีประสิทธิภาพอยู่ที่ 50 เมตรหรือน้อยกว่านั้นค่ะ ยูมินะคะมักจะใช้กันหลังเทดะเทะ หรือกำแพงไม้ไผ่ขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ได้ค่ะ ส่วนธนูที่มีขนาดสั้นกว่านะคะฮังกิว มักจะใช้บนหลังม้ากันค่ะ ต่อมานะคะ การฝึกฝนการยิงธนูบนหลังม้า ได้กลายเป็นพิธีกรรมชินโตที่ชื่อว่ายาบุสาเมะค่ะ ในคริสตศตวรรษที่ 15 ยาริหรือหอกนะคะ ได้กลายเป็นอาวุธที่ได้รับความนิยมพร้อมๆกับนางินาตะหรือง้าวค่ะ ยาลีนะคะมักจะถูกนำมาใช้ในสมรภูมิ ที่ซึ่งการบริหารกองทหารเดินเท้าราคาถูกจำนวนมากค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญความกล้าหาญส่วนบุคคล การจู่โจมของทั้งทหารราบและทหารม้า จะมีประสิทธิภาพมากกว่าเมื่อใช้หอกแทนดาบคาตานะค่ะ และเมื่อปะทะกับซามูไรที่ใช้ดาบคาตานะนะคะเป็นอาวุธ ผู้ที่ใช้หอกนะคะก็มักจะได้เปรียบกว่าเสมอค่ะ ในยุทธการชิซุงะตะเกะ ที่ซึ่งฝ่ายของชิบะตะคาซึอิเอะแพ้ให้กับฝ่ายฮาชิบะฮิเดโยชิ ต่อมานะคะได้รู้จักกันในนามโทโยโตมิฮิเดโยชิค่ะ ผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่ทำให้เกิดชัยชนะครั้งนั้นนะคะ ก็คือมือหอกทั้ง7นะคะ แห่งชิชุงะตะเกะค่ะ ในช่วงครึ่งหลังของคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะ ปืนเล็กยาวได้เดินทางเข้ามาในญี่ปุ่น ผ่านทางพ่อค้าชาวโปรตุเกสค่ะ อาวุธชนิดใหม่นี้นะคะทำให้ขุนศึกหลายๆคน สามารถสร้างกองกำลังที่มีประสิทธิภาพ ขึ้นมาจากมวลชนชาวนาได้ค่ะ แต่ตัวมันนะคะก็กลายเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในสมัยนั้นค่ะ คนจำนวนมากนะคะ และเห็นว่าการที่มันเป็นอาวุธที่ใช้ได้ง่าย และมีประสิทธิภาพในการสังหารสูง เป็นการหมิ่นประเพณีบาชิโดะอย่างไร้เกียรติยศค่ะ โอดะโนบุนางะนะคะ ได้ใช้ปืนเล็กยาวจำนวนมาก ในยุทธการนางาชิโนะเมื่อปีพ.ศ. 2118 ค่ะ จนนำไปสู่การสูญสิ้นนะคะของตระกูลทาเกดะในที่สุดค่ะ หลังจากที่ชาวโปรตุเกสนะคะ และชาวฮอลันดา ได้นำปืนเล็กยาวแบบบรรจุดินปืน หรือที่เรียกกันว่าเทปโปะเข้ามาในญี่ปุ่นครั้งแรกนะคะ ช่างสร้างปืนชาวญี่ปุ่นก็ได้ผลิตมันออกมาเองในปริมาณมากค่ะ จนกระทั่งนะคะสิ้นสุดศตวรรษที่ 16 ค่ะจำนวนปืนในญี่ปุ่นนะคะก็เพิ่มขึ้นมากกว่าประเทศใดๆในทวีปยุโรปเลยค่ะ ปืนทั้งหมดนะคะถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีต และสะท้อนถึงความมีฝีมือของช่างที่สร้างได้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อมาถึงสมัยการปกครองโดยโชกุนโทกุงาวะนะคะ และการสิ้นสุดลงของสงครามกลางเมือง ยอดการผลิตปืนก็ลดลงอย่างรวดเร็วค่ะ พร้อมกับการออกคำสั่งห้ามไม่ให้ถือครองเป็นเจ้าของอาวุธปืน ในสมัยการปกครองนี้นะคะ อาวุธที่มีพื้นฐานมาจากหอก ได้ถูกเลิกใช้ไปบางส่วนค่ะ เนื่องจากอาวุธเหล่านี้นะคะ มีความเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการต่อสู้ระยะประชิดค่ะ ส่วนกฎข้อห้ามเกี่ยวกับปืนนะคะ ที่ได้กล่าวไว้แล้วข้างต้น ก็มีผลให้ไดโชเป็นอาวุธชนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ซามูไรสามารถพกพาได้ ส่วนอาวุธอื่นๆนะคะ ที่ซามูไรนำมาใช้เป็นอาวุธก็ได้แก่ไม้พลอง กระบองยาว ระเบิดมือ เครื่องยิงหินแบบจีน ก็มักจะใช้ในการจู่โจมตัวบุคคลนะคะ มากกว่าใช้เพื่อการล้อมโจมตี และก็ปืนใหญ่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติซามูไรนะคะ ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ